นี่ครับ ออกมาแล้ว ดูดิ นี่ ขาด อ่ะ โอ้โห มันจะไปเหลือได้ไง ดูดิ ขาดเกลี้ยงเลย นี่ สองอันเลย อู้ นี่ครับ ไม่เหลือ อย่างนี้ ร้อย แต่ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะ เนี่ย ลูกหมาก ลูกหมากยังใช้ได้อยู่ นี่ ยังแน่นอยู่เลย เราต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ บากมัน ทาจาระบีด้วยนะครับ